I was busy thinking.
อ่ะสวัสดีครับ วันนี้แจ้งข่าวนิดนึงนะครับ ใครที่ใช้ Facebook นะครับ จะเริ่มเห็นนะครับว่ามันมีการอัปเดตนะครับ อัปเดตให้ใช้เป็นตัวแบบเวอร์ชันใหม่นะครับ ของการใช้ Facebook นะครับ อ่า มันจะเรียงแบบนี้นะครับ ซึ่งใครที่ใช้มือถือนะครับ จะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนตามมือถือนะครับ เพราะว่ามือถือเริ่มจะเปลี่ยนมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ เหมือนจะเปลี่ยนให้ตัว พี ซี เนี่ยให้มันเหมือนมือถือนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็เลยจะขอ อ่ารีวิวนะครับ ในตัวของ หน้าตาของ Facebook ใหม่นะครับ แต่ว่าจะใช้ของมือถือแล้วกันครับ เพราะว่าตัว พี ซี กับตัวมือถือเหมือนกันเลยครับ แต่ว่าเพียงแค่มือถือมันเปลี่ยนก่อนแล้ว พี ซี นะครับ ก็จะเปลี่ยนตามมือถือนะครับ มันขึ้นว่าอีกหน่อยจะไม่สามารถกลับมาใช้ตัวคลาสสิกได้แล้วนะอ่ะ เดี๋ยวผมลองรีวิวให้ดูนะครับ เผื่อใครยังไม่รู้เพราะว่ามันมีอะไรเพิ่มมานะครับ ก็คือหลักๆอ่ะเขาเหมือนจะดันพวกเอ่อ Facebook ที่เป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มนะครับ แล้วก็ Gaming นะครับ แล้วก็พวก Watching นะครับ เอามาไว้ด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะหาง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมดูด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ก็คือมีคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของการที่จะโพสใช่ไหมครับ อันนี้เหมือนเดิม แล้วก็มีไลค์ มีรูปถ่าย รูปภาพ แล้วก็มีห้องนะครับ อ่า แล้วก็มีข้อความนะครับ มันก็ลิงก์ไปข้อความนะครับ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะมีห้องเพิ่มมาครับ เราสามารถสร้างห้องเอาไว้คุยลับๆได้นะครับ เพราะว่าเทรนที่จะมานะครับ มันจะเป็นพวก เอ่อกลุ่มครับ การตั้งกลุ่ม ตั้งกลุ่มอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เขาจะมาแรงนะครับ เหมือนเขาจะเริ่มดันอันนี้มากกว่านะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เอ่อ แถบด้านล่างเนี่ย ก็จะมีตัวเลือกให้เราเลือกแบบง่ายๆนะครับ ก็คือตัว Home นะครับ อ่า Home ก็คือหน้า Home เนี่ย หน้าฟีดเนี่ย แล้วก็เปิดดูของคนอื่นนะครับ อ่ะ ก็อ่าที่เป็นทีวีครับ Watch นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ อ่า คลิปนะครับ คลิปสั้นๆ คลิปวิดีโอ หรือว่านู่นนี่นั่นครับ มีถ่ายทอดสด มีเพลงครับ มีกีฬา มีการเล่นเกมอะไร เขาจะเรียงหมวดหมู่ให้มันง่ายนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย สังเกตนะครับ อ่า จะเรียงเรียงไว้ให้เราดูเวลาเราแบบว่างๆ อยากหาดูวิดีโอสั้นๆดูนะครับ แล้วก็มาที่ Watch นะครับ แล้วก็จะไล่ไล่ดูครับ ก็จะมีวิดีโอให้เราดูนะ มันก็จะแนะนำตามสิ่งที่เราชอบดูนะครับ มันก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ Watch นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับการดูคลิปนะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มครับ อ่ะ กลุ่มอันนี้ก็เนี่ย ด้านบนก็จะมีกลุ่มที่เราเข้าร่วมนะครับ ก็จะมีกลุ่มนู่นนี่นั่นนะครับ สมมุติว่าอันนี้คือกลุ่มแต่งรูปอย่างเงี้ย กลุ่ม Lightroom กลุ่มเล่นเกมนะครับ เนี่ย ก็จะมีกลุ่มอาร์เซนอล กลุ่มดูบอลนะครับ เนี่ย แล้วก็มีเนี่ยกลุ่มของเพื่อนก็จะแนะนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้คือเขาจะดันกลุ่มนะครับ พวก Facebook นะครับ ดันกว่าไลค์ครับ ไลค์ไม่ค่อยดันแล้ว จะเป็นดันกลุ่มซะมากกว่านะครับ อ่ะ แล้วก็ข้างๆกันครับเป็น gaming ครับ gaming อันนี้ก็ดัน gaming ครับ โอ้ย เนี่ยครับ gaming นะครับ ก็จะมีพวกของคุณวิดีโอกลุ่มอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะมีเมนูให้ดูตลอดเวลานะครับ แล้วก็เนี่ย แนะนำนะครับ เกมแนะนำที่คนกำลัง stream นะครับ stream เกมก็มาแรงนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นช่องที่เราดูไว้นะครับ ของ gaming นะครับ อันนี้ช่องผมนะครับเนี่ย JS14 Studio ครับ อ่า ฝากเข้าไปดูด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจกันนะครับ เนี่ยก็ไล่ดูนะครับ ก็จะมี creator เกมนะครับ gaming ที่เขา cast แล้วก็ไปนั่งดูของเขาเนี่ยครับ นะ ชอบเกมไหนก็ search ได้เลยนะครับ บางคนดูบอล บางคนดู เอ่อ เกมพวก ต่อสู้ อเวนเจอร์ อะไรพวกนี้เยอะแยะครับ ลองเล่นดูครับ อ่ะ หมดแล้ว แล้วก็กระดิ่งครับก็เป็นการแจ้งเตือนครับ ปกติมันมีอยู่แล้วไงการแจ้งเตือนนะครับ ส่วนไอ้เมนูลับก็ซ่อนอยู่ตรงนี้ สามขีดก็ เนี่ย Market นะครับ ก็อยู่ในนี้ครับ กลุ่มก็อยู่ในนี้เหมือน เหมือนแบบ กลุ่ม เอ่อ ตัวเลือกย่อยๆ ก็จะอยู่ในนี้อีกทีนึงครับ ส่วนตัวเลือกที่เขาเน้นก็จะเป็นด้านหน้าครับ แค่นั้นเองครับ หมดแล้ว อ่า ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ แล้วก็มีเลือกเพจได้ อย่างผมเนี่ยมีเพจเยอะนะครับ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย เพจผมเต็มไปหมดเลย มีศูนย์โควิดนะครับ เพื่อนกลุ่ม Market Watch ความทรงจำ หาคู่ครับ หาคู่ผมไม่เคยใช้เลยครับ แล้วก็ที่บันทึกไว้นะครับ อ่า ที่บันทึกไว้เวลาเรากดบันทึกนะครับ เอาไว้ดูนะครับ อย่างเราเจอคลิป อ่า สมมติการเล่นเกมเงี้ย เนี่ยเราก็กดสามขีดนี่แล้วก็เนี่ย เอาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยว แตะได้ไหม อ๋อ นี่ไลฟ์สดไม่ได้ ไม่น่าจะได้ ไม่แน่ใจ ต้องเป็น Watch ครับ ถ้า Watch น่าจะได้ อ่ะ อย่างเงี้ย แล้วก็กดเนี่ยบันทึกเพื่อรับชมภายหลังนะครับ เนี่ย มันก็จะไปอยู่ใน ในสามขีดตรงนี้ แล้วก็ที่บันทึกไว้นะครับ ก็จะเป็นที่เราบันทึกไว้ กิจกรรม การเล่นเกม เพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงงาน เออ เพื่อนที่อยู่ใกล้เคียงนี่ดีนะ สมมติเรา search หาเพื่อน เปิดตำแหน่งครับ มันก็จะ search หาเพื่อนได้ อ่า นี้ผมไม่ได้เปิดตำแหน่งนะ ใครเปิดตำแหน่งก็จะเจอครับว่าเพื่อนที่เราอยู่ในเฟซเนี่ย มีใครอยู่ใกล้ๆครับ เออ อันนี้โอเคครับ work work ก็งานครับ มีงานด้วยครับนี่ โอ้ เออ ไม่เคยเข้ามาดูตรงงานเลยครับ นี่ครับ มีประกาศรับสมัครงานครับ พนักงานเตรียมอาหาร เซลล์ เออ ออเดอร์ เออ เพิ่งเคยเข้ามาดูครับ ในช่างภาพก็มี อ่ะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ลองเล่นดูครับ เพราะว่า Facebook มันจะ ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อ่ะ ใครที่ใช้ พี ซี แล้วอยากจะกลับเป็นอันเดิมครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็น Facebook แบบคลาสสิกครับ อันนี้คือสี สีเข้มครับ ปุ๊บ แล้วอันนี้ก็เปลี่ยนไปใช้แบบเดิมปุ๊บ อ่าอันนี้กลับเป็นอันคลาสสิกแล้ว ตอนนี้ยังเปลี่ยนกลับได้ครับ เพราะว่ามันยังให้สลับไปสลับมาได้อยู่นะ โอเค ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หน่อย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย